ไฟฉายดัดแปลงนะครับอันนี้ ลูกค้าเอามาซ่อมวงจร ไม่สามารถใช้ของเดิมได้เลย หลอดเดิมเป็น SST 50 เนาะ50แบบรุ่นนี้นะครับหลอดเดิมเป็นแบบนี้4หลอดรวมกัน แล้วก็ตัวนี้เป็น SST 35เรามาวัดกันเล่นๆว่าตัวไหน ให้แสงได้เท่าไหร่เอาตัวนี้ก่อน35 35แสงเหลืองจะไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ วัดแสงความเข้มจะไม่ได้เยอะเพราะแสงเขาอมเหลือง ได้เท่านี้นะครับ อันนี้วัดแสงกว้างๆนะ1ก้อนตัวนี้ผ่านไป2ก้อน SST 50 2ก้อน วัดแสงกว้างก็คือ ปรับกว้างสุด ครับเพื่อจะดูว่าแสงกว้างได้ ค่าแสงเท่าไหร่ ประมาณนี้ ตัวนี้จะใช้เป็น ขันติดนะครับขันท้าย ขันตึงข้างหลังเนี่ยติดแบบนี้ เพราะว่าสวิตช์ใช้ไม่ได้หรือกดติดแบบนี้นะครับ วัดแสงกว้าง SST 40ครับตัวนี้ หลอดเล็กนะแล้วก็ กินไฟน้อยกว่าเพื่อน ให้ความสว่าง ตามที่เห็นนะ ก็ถือว่าสว่างกว่าเพื่อน มันจะใช้ยากนิดหนึ่งก็คือต้องขันท้ายให้ตึงนะครับ ท้ายเราติด ถ้าไม่ได้จังหวะมันก็จะไม่ติดนี่นะ ประมาณนี้ มี4โหมด ก็ถือว่าให้ความสว่างได้ดีนะครับ แล้วก็โคมจะเป็น โคมผิวเปลือกส้ม แสงเกลี่ยสบายตา ที่สำคัญก็คือแปลเป็นหลอดเนี่ยมันกินไฟน้อยมาก ใช้ไฟ หลอดกินไฟแค่ 4 โวลต์ นะครับ ส่วนในตัวนี้ 12 โวลต์ SST 35 นะ ในตัวนี้ 6 โวลต์ SST 50 ลูเมนก็ตามที่วัดไปนี่แหละครับ คือ อันนี้ต้องเรียกว่าเป็นไฟฉายดัดแปลงหรือไฟฉาย modify ตัวนี้จะเป็นหลอด ใหม่ล่าสุดที่ว่าเป็น SST 40 สเปคหลอดมันประมาณ 1,400 ลูเมน สเปคหลอดนะ ส่วน driver ก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้ตัวไหนขับ driver ถ้า ขับได้แอมป์สูงๆอะ <coughs> ได้พอกับหลอดใช้งานก็จะให้แสงสว่างได้เยอะ ครับผม